ครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่นะครับอยู่บนแท้ง500เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกว่า ขับดีมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับสิ่งนี้มันหายไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะผมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยเป็นรถที่ขับได้สบายมีเบาะนั่งที่นวดได้ครับเป่าลมได้นั่งข้างหลังเนี่ยจะไม่มีเสียงลมจากกระจกนะผมมานั่งข้างหน้าเนี่ยเพิ่งถึงได้ยินมาเสียงลมเข้าเล็กน้อย ครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่นะครับอยู่บนแท้ง500เรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้มาบนเครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับยกมาเลยก็ได้นะครับจากตัวของแท้ง300ที่เราไป test มากันครั้งก่อนนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแปรผันครับเครื่องขนาด 2.4 ลิตรให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่184แรงม้าครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่480นิวตันเมตรครับตัวแรงบิดเขาเป็น flat torque ครับตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,500 รอบนะครับก็ต้องบอกเลยหลังจากที่ขึ้นมาลองขับในรอบนี้นะฮะ setting คล้ายกับตัว เหมือนเลยดีกว่านะใช้คำว่าเหมือนเลยก็ได้ครับกับตัวที่เป็นแท้ง300เลยนะครับก็คือช่วงแรก จะให้ความกระฉับกระเฉงนะครับในการออกตัวที่ ดีสัมผัสได้ถึงความสนุกนะครับในการขับขี่ในการออกตัวนะครับแต่พอถึงช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายเนี่ยเริ่มจะ ช้านะครับแล้วก็เริ่มจะกำลังหายไปนะครับเพราะว่า แม่ก็ต้องบอกครับว่าคันนี้ครับ แบกน้ำหนักครับ หนักมากๆเลยนะครับคันนี้หนักกว่าแท้ง300อยู่ประมาณ280กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับคันนี้เนี่ยประมาณ2 ตันครึ่ง นะครับโดยประมาณซึ่งถ้าเทียบกันคลาส PPV ด้วยกันนะครับที่เป็น Body on Frame เหมือนกันเนี่ย นี่หนักสุดแล้วนะครับ2 ตันครึ่งเกิน2 ตันครึ่งเลย2,560 กิโลกรัมนะก็ถือว่าหนักมากๆไม่รู้ว่าหนักมาจากอะไรแต่หนักจากความพรีเมียมนะพอบอกว่าเป็นความพรีเมียมปั๊บก็โอ้โหหนักเลยแต่ว่าถ้าถามว่า พอใช้ไหมใช้ได้พอใช้แหละไม่ต้องแบบ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่แบบต้องการแบบความเร็วแบบจัดๆที่แบบโอ้โหพุ่งปูดปาดเร่งแซงกันได้แบบทันใจอะไรเงี้ยคันนี้พอนะครับ184แรงม้าคันนี้เหลือเฟือ ขับไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยแต่ผมอยู่ในระดับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ สบายๆนะครับก็ มานั่งกัน3คนครับมีผมนะครับมี พรหมินนะครับจากไดออโต้บ็อกนะครับแล้วก็มีคุณโคกกรกิจนะฮะจากเนชั่นมาอยู่ด้วยกันในทริปนี้ทั้งทริปเลยด้วยนะฮะก็สบายๆครับเป็นรถที่ขับได้สบายมีเบาะนั่งที่นวดได้ครับเป่าลมได้มีความกว้างขวางของตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับแต่ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็คือเรื่องของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแต่ ให้ความ เรียกว่าไงดีมันเบามากไปหน่อยนะสำหรับการขับขี่ครับโอเคขับในเมืองขับช่วงช้าๆเบาขนาดนี้ก็โอเคไม่เมื่อยดีครับแต่พอขับต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเบาโหวงเกินไปหน่อยนะฮะถ้ามันดึงตึงมือให้ได้มากกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันขยับแล้วยังแน่นๆอยู่หน่อยมันจะทำให้รู้สึกว่า ขับดีมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับนี่คือขนาดปรับแล้วนะครับปรับให้แบบเป็นสปอร์ตสุดแล้วนะมันก็ยังรู้สึกว่าเบาเกินไปหน่อยนะครับพอขับเร็วๆแล้วมันก็จะโหวงๆไปนะครับแต่เร็วๆของผมนี่ก็จะอยู่แค่นี้นะประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเกินกว่านี้มันก็อาจจะ ดูรู้สึกว่า เบากว่านี้อีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจยังไม่ได้ลองกันขนาดนั้น นะฮะ ช่วงล่างครับจากการขับขี่นะฮะข้างหน้าเนี่ยจะรู้สึกสบายนะรู้สึกสบายกว่าการนั่งข้างหลังผมเริ่มต้นจากการนั่งข้างหลังนะครับแล้วตอนนี้มาทำการขับเองครับ ช่วงล่างถูกเซ็ตมาให้ค่อนข้างจะออกไปทางเรียกว่าไงเดีย แข็งเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเวลาขับโดยเฉพาะขับช่วงช้าๆในเมืองเนี่ยยิ่งข้างหลังเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันช่วงล่างมันแบบค่อนข้างดีดเยอะนะครับ แต่พอขับเร็วๆอย่างเงี้ย โอเคเลยโอเคเลยเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งที่เป็นถนนที่เป็นลาดยางเนี่ยครับโหสบายสบายแต่ถ้าเป็นตัว อยู่ในกรุงเทพที่เป็นถนนคอนกรีตแล้วก็วิ่งช้าๆ50-60เนี่ยคุณจะยิ่งข้างหลังเนี่ยจะรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน ของตัวถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่หน้าข้างหน้าเนี่ยโอเคดีขึ้นนะครับเพราะว่าเซตออกมาให้นุ่มนวลนั่งสบายอยู่ข้างหน้าเนี่ยได้นะครับแต่ทำความเกาะถนนการเข้าโค้งเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าที่ขับมาเนี่ย แล้วเข้าโค้งหรือว่าขับด้วยความเร็วเนี่ยรู้สึกได้ว่ารถเนี่ยอยู่ในกำมือของเรานะฮะขับได้สบายๆอยู่ในการควบคุมไม่ต้องห่วงเรื่องการเปลี่ยนเลนเร่งแรง การเข้าโค้งอะไรพวกนี้ผมว่าการเกาะถนนของเขา อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับสบายๆอ่ะคราวนี้พูดถึงนะครับสิ่งดีงามอีกอย่างนึงนะครับที่ แท้ง500ให้ได้ดีมากครับก็คือเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ คือเอาจริงๆอ่ะมีเสียงลมเข้าตรงนี้บ้างนะครับนิดหน่อยนะตั้งแต่ประมาณแต่มันเข้ามาช้านะประมาณ110 120เนี่ยมันก็เริ่มมีเสียงลมเข้ามาเล็กน้อยครับแต่บรรยากาศอื่นๆรอบๆนะครับ เสียงเงียบมากด้วยความที่คันนี้เนี่ยเขามีระบบActive Noise Cancelling มาด้วยนะครับก็คือใช้ลำโพงครับในการส่งเสียงคลื่นฝั่งตรงข้ามของเสียงจากภายนอกเนี่ย ให้มันกลบลบหนี้กันไปนะครับกลายเป็นศูนย์นะครับมันก็เลยทำให้ค่อนข้างจะเงียบโดยเฉพาะถ้านั่งข้างหลังเนี่ยจะไม่มีเสียงลมจากกระจกนะผมมานั่งข้างหน้าเนี่ยเพิ่งถึงได้ยินมาเสียงลมเข้าเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าโดยรวมนะครับยิ่งถ้าเขาบอกว่า target เขาเป็นคนที่เป็นผู้บริหาร ไม่ได้เป็นคนขับนั่งด้านหลังด้วยแล้วเนี่ยยิ่งดีอ่ะ ยิ่งดีแล้วก็ตัวเบาะข้างหลังนี่นั่งทำการพิสูจน์แล้วนุ่มจริง มีการเสริมโฟมลงไปให้มันนั่งดีมากขึ้น ก็เลยทำให้แบบนั่งสบายจริงๆนะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งว่า พอเขา target เป็นรถสำหรับผู้บริหารนั่งหลังเนี่ย แต่กลายเป็นว่า เขามาเสริมความสะดวกด้านหน้า เป็นเบาะนวดได้เนี่ย มันไปอยู่แต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะฮะแถว2เขาจะไม่มีนะครับ จริงแล้วอ่ะก็ยังบอกเหมือนกันว่าถ้าเกิด target ไปที่ กลุ่มคนนะที่เป็นคนนั่งหลังเนี่ย แถว2เนี่ย เบาะหลังเขาก็น่าจะ มีการ ใส่เบาะนวดไปตรงนั้น น่าจะดีกว่านะครับ หรือว่าจะทำเป็น captain seat เลยนี่ผมว่าดีนะถ้าทำได้นะครับ 4 อย่างนะครับที่เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนไปในรอบนี้นะมีทั้งเครื่องยนต์นะฮะเปลี่ยนใหม่ชุดใหม่นะครับ เปลี่ยนช่วงล่างนะครับ มีปรับจูนเพื่อให้เข้ากับเมืองไทยมากขึ้นนะครับ เปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ ด้านหลังนะครับ ให้ไปอยู่ด้านใต้รถนะฮะ และเสริมเบาะด้านหลังแถว2ครับให้มันโฟมหนามากขึ้น แต่สิ่งที่เขาเอาออกไปนะฮะแล้วเขาไม่ได้บอกไว้นะครับ นั่นก็คือเบาะแถว3ที่พับแบบไฟฟ้า รอบนี้เขาตัดทิ้งไปนะฮะแล้วก็เอาเป็นเบาะพับแบบธรรมดามาให้นะครับ ก็เหมือนกับจำกัดต้นทุนน่ะเพื่อให้ต้นทุนมันลดลงนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้บอกกับเรานะครับ แต่ว่าเราสังเกตดูได้ว่า ไอ้สิ่งนี้มันหายไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะ ผมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีด้วย เพราะว่าเวลามันพับเบาะอะไรเงี้ยมันจะได้แบบสะดวกแล้วก็ดูหรูอ่ะพูดง่ายๆว่าใน PPV นี่เมืองไทยนี่ก็จะมีแค่ Everest นะครับเท่าที่จำได้ก็จะเป็นเบาะพับไฟฟ้า นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆครับในการขับขี่นะครับ0 ถึง 100ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเขาเคลมเอาไว้ว่า 11 วินาทีนะ แต่ผมว่าก็ใกล้เคียงกับแท้ง300 แหละ แล้วก็อีกอย่างนะครับ อัตราประหยัดนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่เราขับกันมานะครับ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ผ่าน 2 ไม้นะครับ มีผมกับพรหมินที่ช่วยกันขับมาคนละครึ่งเนี่ย ตอนนี้หน้าจอนะครับ วิ่งต่างจังหวัดนะครับ อยู่ที่ 9.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ถ้าวัดกันจริงๆก็ประมาณสัก 10 นิดๆนะครับ ถือว่าโอเคไหม โอเคนะสำหรับผมณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้ก่อนนะฮะ แต่ว่า ปลายทางจะได้ที่เลขที่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกที แล้วก็บทสรุปช่วงท้ายครับ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีครับ และสำหรับราคาค่าตัวนะครับของ GWM TANK 500 คันนี้ครับ ที่ประกาศออกมาเนี่ย ยังไม่มีนะฮะ เพราะว่าคันนี้จะประกาศราคามาเมื่อไหร่นี้ยังไม่ได้มีคำตอบออกมาจากทาง Great Wall นะครับ เพราะยังไม่ได้กำหนดกันเลย แต่ว่าน่าจะอยู่ในช่วงงาน Big Motor Sale เร็วๆนี้แน่นอนก็คือประมาณเดือนหน้าเนี่ยนะครับที่ตัวคันนี้จะบอกมาได้เลยว่าราคาเท่าไหร่ครับ แน่นอนครับว่ารอบที่แล้วครับที่เปลี่ยนจากแท้ง 300 ครับเครื่อง HEV มาเป็นเครื่องดีเซลเนี่ย ราคาลดมาเยอะมากๆครับ รอบนี้ฮะเราก็หวังเหมือนกันครับว่าตัวเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับแท้ง 500 ครับราคาจะไม่สูงมากเกินไปครับ เพราะว่าแน่นอนว่าตัวในตลาดครับต้องถือว่าเขาเอามาชนกับรถ PPV คันอื่นๆ ในตลาดหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น m ิ X นะครับ Fortuner หรือว่าจะเป็น Terra อะไรพวกนี้ต้องบอกว่าดุเดือดมากๆครับเขาอยากจะเข้าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหารถ PPV ไว้ใช้งานสักคันก็ต้องบอกว่างานนี้ต้องรอราคาจริง ๆ ครับ รถเขาก็ดูหรูหราก็จริงคำตอบสุดท้ายอยู่ที่ราคาจริงครับ แล้วเรามาคอยติดตามกันครับว่า GWM Tank 500 จะประกาศราคาที่เท่าไหร่ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิวของเราในรอบนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบนี้นะครับการพาชมรอบคันรถใหม่ครับหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลา ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ